สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมกับผมซันนะครับ N A V A D E T Y นะครับ คือวันนี้ก็กลับมาทีนิดนึง เพราะว่าเพิ่งอัปโหลดวิดีโอที่แล้วของมิกิโมโตะไปเมื่อ สองสาม วันที่แล้ว อ่ะ วันนี้ก็ต้องขอข้ามเรื่อง Fine Jewelry อีกรอบหนึ่งเนาะ ก็มีคน request มา เฮ้ย รู้สึกดีนะ มีโอกาสได้พูดแบบนี้ ว่าอยากที่จะ เออเขาเรียกว่าอะไรดีอะพอดีเขาเคยเห็นว่าผมอะใช้กระเป๋าแปลกๆ อยู่หลายใบ ก็เลยอยากจะให้ผมอะลองรีวิวกระเป๋าแล้วก็ give พวก opinions อะไรแบบนี้นิดนึงเนาะ ซึ่งกระเป๋าที่มีคนถามมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมก็คือใบนี้นะครับ อ่า รูปทรงประหลาดแบบนี้ก็คือน้อง Hermes Lindy นะครับผม หรือว่าถ้าเป็นภาษาฝรั่งเศสน่าจะอ่านว่า Hermes Lindy แต่ว่าก็เรียก Lindy ละกัน ซึ่งกระเป๋า Hermes Lindy ตัวนี้ launch ครั้งแรกในปี สองพันเจ็ด เข้าใจว่าในยุคนั้นน่าจะเป็นในช่วงของคุณมาเจล่าเนาะ ก็ launch ออกมาตอนแรกๆก็จะมีแต่สีพาสเทล ซึ่ง Hermes Lindy ตัวนี้จะออกมาอยู่ในทั้งหมด สาม หนังนะ เท่าที่ไป research มา หนังที่หนึ่งก็คือหนัง Clément ก็คือจะเป็นหนัง grain ที่มีความหนัก มีความนุ่ม มี texture เดี๋ยวก็จะ research เอ้ย เดี๋ยวก็จะ insert รูปของหนังตัว Clément ให้ดูเนาะ แล้วก็อันที่สองก็คือตัวนี้ อันนี้เป็นหนัง Swift นะครับ แล้วก็อันที่สามจะเป็นหนัง Evercolor คือส่วนตัวคิดว่า Evercolor กับ Swift คล้ายๆกัน แต่ว่าเดี๋ยวจะเอา explanation ให้ลองอ่านดูแล้วกันว่ามันต่างกันยังไงเนาะ อ่ะ ทีนี้นอกจากเอ่อ variation ของหนังแล้วเนี่ย ก็ยังมีในส่วนของ size ซึ่ง Hermes Lindy ตัวนี้ตอนแรกสุดอะออกมา สาม ไซส์ แล้วก็เพิ่งจะมีไซส์ใหม่ออกน่าจะประมาณปีหรือ สอง ปีที่แล้วนะครับผม ซึ่งไซส์ Original เนี่ยก็จะมีไซส์ ยี่สิบหก แล้วก็ไซส์ สามสิบ ส่วนตัวนี้เป็น สามสิบสี่ ก็คือเป็นไซส์ที่ใหญ่ที่สุดเนาะ แล้วก็ตัวที่เพิ่งออกมาใหม่เนี่ยจะเป็นไซส์มินิซึ่งหายากมาก แล้วก็ปั่นราคากันอลังการมากๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง Hermes Lindy ตัวนี้ถ้าเป็นราคาในช็อปไทยเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ สองแสน ปลายๆถึง สามแสน ต้นๆ ซึ่งเป็นกระเป๋าที่แพงมาก แล้วก็ราคาเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับหนังมากกว่า คือเข้าใจว่า Swift เนี่ยจะเป็นหนังที่ราคาสูงที่สุด น่าจะสูงกว่า Clément นะ แต่ว่า Swift กับ Evercolor ไม่ไม่แน่ใจ แต่ว่าที่แน่ๆ Swift น่าจะแพงกว่า Clément น่าจะนะ เออ ไม่ค่อยชัวร์เหมือนกัน เพราะว่าราคา Hermes มันหายากอะแล้วแบบบางทีในช็อปมันก็ไม่ได้ available ตลอดเวลา แต่อันนี้เท่าที่เข้าใจ เออ แต่ผมอะไม่ซื้อมือหนึ่งแน่ๆ ใครจะไปซื้อกระเป๋าแบบนี้ในราคา สามแสน กว่าบาท given ว่าเราไม่ได้รวยมาก แต่เราอยากใช้ของที่มันโอเคเนาะ ซึ่งตัวนี้ผมได้มาจากร้านโคเมเฮียวที่ Central World นะครับผมในราคาเพียง เจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นเอง ได้มาประมาณช่วงห้างเพิ่งเปิดเลยอะเหมือนแบบพอเขาเลิกล็อกดาวน์ปุ๊บ แล้วก็เห็นอันนี้มัน list อยู่ในเว็บพอดีก็เลยแบบ บอกแม่ว่ามันมีอันนี้อยากได้จังเลย แล้ววันรุ่งขึ้นก็ไปซื้อมาเลย ซึ่งจริงๆอ่ะ สิ่งที่อยากจะ discuss มากๆเนี่ยอ่ะเริ่มที่กระเป๋าก่อนละกัน ส่วนเรื่องวิธีการซื้อหรือว่าราคาอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะพูดต่อไปเนาะ ก็ตัว Hermes Lindy ตัวเนี้ยจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เคยอ่านมาเขาบอกว่ามี inspiration มาจากตัว Fortune Cookie หรือว่าคุกกี้เสี่ยงทายเนาะนี่ เห็นไหมเวลา ซึ่งเวลาถือเนี่ยถือได้ส่วนตัวคิดว่าน่าจะถือได้ประมาณ สาม แบบ แบบที่หนึ่งก็คือถือเป็น top handle bag แบบนี้ ก็จะมีความเท่ๆ cool ๆ เพราะว่าอันนี้มันเป็นใบใหญ่ไง แบบที่สองก็คือคล้องแขน อืม แบบที่สามก็คือสะพายขึ้นไหล่ แต่สายของ Lindy เนี่ยมันสั้นมากนะ มันไม่น่าจะมีใครที่จะสามารถเขาเรียกว่า cross body ได้อะ even ตัวเล็กๆ เคยให้น้องที่ทำงานเก่าตัวเล็กมากๆ เป็นเป็นแบบผู้หญิง ลองสะพายข้างดูอะลอง cross body ดูมันก็พอทำได้ แต่ก็มีความฝืนอยู่ดี แต่มันเท่นะ เอาจริงๆ เวลาผู้หญิงตัวเล็กถือไซส์นี้มันจะมีความแบบ มีความคล้ายๆเป็นสปอร์ตเหมือนเป็น gym bag อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานอ่ะค่อนข้างดี เพราะว่าสิ่งที่ชอบสุดเลยก็คือช่องเนี่ยแหละครับ คือข้างๆกระเป๋าว่าจะมีช่องหนึ่ง ช่องสอง ซึ่งบางทีช่องเหล่านี้เราก็ใส่อื่นๆได้อะผมใส่ clip-on เพราะว่าอย่างอย่างแว่นผมอะมันเป็นของ Gentle Monster เนาะ มันก็จะแบบมี clip-on อะไรอย่างเงี้ย แล้วช่วงนี้ก็แบบแดดจัดๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถใส่เอาไว้ช่องนี้ได้ หรือว่าใส่โทรศัพท์มือถือซึ่งถ่ายรูปอยู่แต่ว่าใส่โทรศัพท์มือถือได้อย่างง่ายดายเนาะ จะได้ไม่ต้องเปิดปิดกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย ในส่วนของวิธีการเปิดกระเป๋า อ่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะเป็นตัวตัวตัว Classic Turn Lock ของ Hermes เนาะ เนี่ยครับ ก็จะมีโลหะ ตัวนี้ก็คือบิดได้อย่างนี้ ซึ่งตัว Turn Lock อันเนี้ย ตรงนี้ก็จะเป็นหนังธรรมดา ไม่ได้มีโลหะอะไร ตรงนี้ถ้าเห็นชัดๆ ก็จะเขียนว่า Hermes Paris นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแบรนด์ก็คือ Hermes Paris Made in France อ่า แล้วก็อันนี้คือการปิดแบบลวกๆ ถ้าอยากปิดแบบเต็มๆเนี่ย ก็จะมีซิปอีก ถ้าสังเกตดีๆกระเป๋า Hermes ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยใส่ซิปเข้าไป ซึ่งจริงดีนะ เพราะว่า เอออะไรน้อยๆดี เพราะว่าส่วนส่วนตัวใส่จิวเวลรี่เยอะใช่ปะไม่ชอบกระเป๋าที่มีซิปมาก เพราะว่าเวลาล้วงเข้าล้วงออกไม่อยากให้มันกระแทกกันอะไรเงี้ย ถ้าอยากแบบปิดเต็มๆก็ ก็จะมีการอย่างนี้ ก็จะมีตัวเป็นโลหะนะครับ เออ อืม แล้วก็บิดฟึบ อันนี้ก็คือการล็อกกระเป๋าแบบเต็มๆ ซึ่งถามว่าเคยใช้แบบนี้ไหม ไม่เคย ปกติเวลาใช้ก็จะปล่อยน้องน้องหนวดเนี้ย เออระยงระยางไป เพราะว่า ถ้าปิดตลอดเวลาเนี่ยปวดหัวตาย <laughs> เอาจริงๆ เออ ก็จะปล่อยอย่างนี้ แล้วก็ อย่างนี้เฉยๆ เพราะฉะนั้นเวลาจะใช้งาน ถ้าเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เราก็แค่ บิดตรงนี้ฟึบ แล้วก็ยกขึ้นมา ทีนี้ก็สามารถหาของได้ค่อนข้างง่ายนะครับ เพราะว่าช่องก็ใหญ่ ทีนี้เรามาดูช่องข้างในกันบ้าง คือ Hermes เนี่ย เป็นกระเป๋าหนังที่ดีมากๆจริงๆ ดีแบบ ไม่ใช่กระเป๋าที่ทำมาเพื่อให้มันพังอะเอาอะนะ อย่างเช่นใบเนี้ย Stamp N เว้ย คือ Stamp N อะเข้าใจว่าน่าน่าจะเกือบสิบปีอะ แต่ว่าสภาพดีมาก คือ ไม่คิดว่าเจ้าของเก่าดูแลดีอะไรขนาดนั้นนะ เพราะว่า มันก็ยังมีลงมีรอยแหละ แต่ว่า อย่างกระเป๋าอะส่วนใหญ่อะผมเคยซื้ออะ Loewe มา ส่วนที่จะพังอันดับแรกของกระเป๋าเลย ส่วนใหญ่จะเป็นในส่วนของ trim ตรงยาแนวตรงเนี้ย ของหูจับ เพราะว่าเราจับบ่อยมันแบบขูดกันตลอดเวลาใช่ปะแต่ Hermes กระเป๋าเกือบสิบปีอะ ไม่มีปัญหาเลย แล้วจะบอกว่าอันเนี้ยไม่ใช่กระเป๋ามือสองของ Hermes ใบเดียวที่มีนะ เรายังมี Garden Party แต่เดี๋ยวจะเอาไปคลิปต่อไป เรายังมีในส่วนของ Bolide ซึ่งก็ซื้อมือสองมาเหมือนกัน แล้วก็เอออายุก็ประมาณแบบ เจ็ดแปดเก้าสิบปี ซึ่งไม่เคยมีปัญหาใดๆทั้งสิ้น เป็นกระเป๋าที่ ไม่สามารถเจอ defect ใดๆได้เลย ไม่ว่าจะเป็น ตะเข็บรอยเย็บทุกอย่าง ไม่มี อะไรให้ว่าจริงๆ อย่างเดียวที่มันแบบไม่โอเคคือราคา คือราคาใน retail อ่ะมันแพงเกินไป เออ อย่างแบบมุมอะไรอย่างเงี้ย ขอบมุมอันเนี้ยมีมันมี feet ให้ด้วยนะห้าอัน คือมุมทุกอย่างดีมาก อีเวนต์อันเนี้ยคือเป็น Swift Leather ใช่ปะ so-called หนังที่คนชอบสาปเยอะที่สุด ว่าแบบเป็นรอยง่ายเอยอะไรเอยแต่เอาจริงๆนะ มันดีเว้ย มันแทบจะไม่เป็นรอยอะไรเลย คือมัน buff ออกง่ายมาก มันไม่มีรอยเอาจริง ถ้าเป็นไปได้อย่างนี้สีอ่อนใช่ปะ อาจจะมีความเปื้อนมีความมอมๆ แต่ว่าสุดท้ายมันก็เช็ดออกอะแต่ว่ารอยอะไรเงี้ย carefree มากๆ ไม่มีปัญหาใดๆ เออ แต่การที่เขาใช้หนัง high quality ขนาดนี้ข้อเสียคืออะไรรู้ปะ หนักมาก เพราะว่า lining ข้างในอ่ะก็เป็นหนัง คือ Swift เนี่ย เข้าใจว่าเป็นกระเป๋าที่ เป็นหนังที่เบาที่สุดที่เขาทำออกมา แต่ก็คือหนักมาก คือถือทั้งวันเนี่ยวันนี้แบบถือคล้องแขนอย่างเงี้ย คือเมื่อยขึ้นไหล่ก็เมื่อย แล้วมันเป็นกระเป๋าที่ เขาเรียกว่า ขาดขาดเกินเกินเอาจริงถือเป็น top handle ก็หยิบของไม่ได้ถูกป่ะ เพราะมันต้องแบบมาอย่างนี้มาแหกแล้วก็เปิด สายก็ไม่ได้ยาวพอที่จะ cross ได้เพื่อให้มันแบบ hand free อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีความอะไรที่มันบ่นๆ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของความ edgy เรื่องของสไตล์เรื่องของ look อะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่ามีความแตกต่างค่อนข้างมาก ทีนี้อ่ะบ่นเยอะมาก มาดูช่องข้างในกันนะครับ ข้างในเนี่ยก็ยังมีpocket ข้างๆอีกสอง ก็คือหนึ่ง แล้วก็สอง เพราะฉะนั้นโดยรวมกระเป๋าใบนี้จะมีpocket อยู่ทั้งหมดสี่ที่ก็คือข้างนอกเนี่ยหนึ่ง สองข้างในสามสี่อยู่ในอยู่ใน position เดียวกัน แล้วก็ นอกนั้นก็เป็นเวิ้งใหญ่ ๆ เลย ซึ่งค่อนข้างหาของง่ายแล้วก็หนังข้างในอ่ะ คือนุ่มมากเป็นแบบ buttery soft นุ่มกว่าข้างนอกอีกไม่แน่ใจว่าข้างในใช้ lining เป็น เป็นหนังแกะหรือเปล่า แต่ว่าคือหนังเขาดีจริงๆ คือจะบอกว่าตั้งแต่เราอะมาเริ่มใช้กระเป๋า Hermes ใช่ปะพอไปจับหนังของแบรนด์อื่นอะหนังมันมันไม่ได้ feel ดีเท่ากับ Hermes แล้วอะไรแบบเนี้ยเออประมาณนั้น ก็จริงๆก็เป็นกระเป๋าที่ค่อนข้างใช้ง่าย แต่ว่าก็ไม่ได้เหมาะเป็น everyday ขนาดนั้น เพราะว่ามันหนัก มันหยิบของไม่ได้สะดวกมากอะไรเงี้ย แต่ว่าทุกครั้งที่ใช้คือมีความสุขนะ แล้วก็ เออ มันเป็นกระเป๋าที่ดีคุณภาพดีจริงๆ คือ Hermes ทุกรุ่นน่ะ ถ้าเรามีโอกาสได้ลองจับเราจะมันจะสามารถ justify the price มาได้เลย เพราะว่ามัน scream quality มากๆ ทุกอย่างมันดีไปหมดอ่ะ คือสภาพเก่ายังไงก็ตามอ่ะ เออ มันดีจริงๆ แล้วมันก็ไม่ได้สร้างมาให้พัง อ่ะ ทีเนี้ยมาดูเรื่องราคาอย่างที่บอกได้มา เจ็ดหมื่น บาทที่โคเมเฮียวใช่ปะทำไมถึง เจ็ดหมื่น บาท คือจริงๆแล้ว Hermes อ่ะ เป็นกระเป๋าที่ราคามือสองอ่ะค่อนข้างตกนะ ถ้าให้พูดตามตรง จริงๆ ก็จะมีรุ่นที่ hold value อ่ะ หลักๆ ก็จะมีแค่ สาม รุ่นเองก็คือ Kelly Birkin Constant ถูกปะเพราะว่าอ่ะมันได้มายากอะไรต่างๆนานาเนาะ even กระเป๋าวินเทจเป็น สิบ ปีราคาจะเท่ากับราคา retail ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง สาม รุ่นนั้นคืออ่ะช่างเขาอะไรเงี้ยเอาไว้ก่อนแล้วกัน แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นอื่นๆอ่ะอย่างเช่น h o u s a n เอย Garden Party เอ่อรุ่นฮิตๆอย่างเช่นอะไรอ่ะ Picotin หรือว่าหรือว่าตัว Lindy เองตัวเนี้ย Lang D Lindy เนี่ย ราคาค่อนข้างตกเยอะมากจาก retail price ก็ที่ใบนี้ทำไมมันถึง เจ็ดหมื่น บาทเองใช่ปะเพราะว่ามันคือ combination ของความถูกทั้งหมดมารวมอยู่ในใบนี้ใบเดียวเว้ย คือ Hermes เป็นกระเป๋าที่ในราคา pre-own ราคามือสองอะยิ่งใบใหญ่ยิ่งถูก ในขณะที่ออก retail อะยิ่งใบใหญ่ยิ่งแพง เพราะว่าเขาคิดค่าหนังใช่ปะใช้ material เยอะขึ้นก็ควรจะแพง แต่ว่าพอมันออกช็อปมาแล้วอะเทรนด์ตอนนี้กระเป๋าใบเล็กมันมาแรงไงยิ่งใบใหญ่ยิ่งแพง เอ้ย sorry ยิ่งใบใหญ่ยิ่งถูกสำหรับราคามือสอง ฉะนั้นใบนี้เป็นไซส์ สามสิบสี่ ซึ่งเอาจริงๆนะ ผู้หญิงใช้อะใหญ่เกิน แล้วกระเป๋าทรงเนี้ย ผู้ชายอะก็ไม่ค่อยแบบ confident ที่จะใช้เอาจริงๆ ฉะนั้นอันนี้คือ factor ที่หนึ่งของความถูก factor ที่สองคือหนัง อย่างที่บอกหนัง Swift อะคนส่วนใหญ่ก็จะได้ยินมาว่ามันหนึ่งสองสามสี่มันไม่ดีมันเป็นรอยมันอะไรก็ตาม แต่ความจริงมันดีนะ เพราะฉะนั้นน่ะการที่มันเป็น Swift อะมันเลยทำให้ราคามือสองอะตกไปอีก แล้วก็เออ factor ที่สามก็คือเรื่องของสี เพราะมันเป็นสีส้มอะสีมันประหลาดอะมันก็ยิ่งแบบผลักคนออกไปอีกอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอ่ะผู้หญิงไม่อยากใช้อันนี้เพราะมันเป็นไซส์ใหญ่ถูกปะแล้วก็อาจจะกลัวเป็นรอยเล็บยาวขูดกระเป๋าเป็นรอยหรือเปล่า เพราะมันคือคือ Swift ถูกปะ even สีเขาอาจจะชอบแต่ก็ไม่ไหวอะถือแล้วมันก็ปวดหลังอะไรเงี้ย พอผู้ชายไซส์พอได้ หนังก็โอเคไม่ก็ใช้ไปเรื่อยๆเนาะแต่พอเจอสีผู้ชายก็แบบไม่เอาอีกอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอ่ะมันก็เลยมีเหตุผลว่าทำไมใบนี้ถึงราคาถูกมาก even มันขายผ่าน Komehyo ซึ่ง เขาก็มีการ charge premium ในระดับหนึ่งก็คือแพงกว่า pre-owned ทั่วไปไปแล้วในระดับหนึ่งอะไรเงี้ยเออ ส่วนสภาพที่ได้มาคือดีมากๆจริงๆไม่รู้จะติอะไรคือเห็นครั้งแรกก็ตกใจมากว่าขายไปได้ไงวะคือมือหนึ่งสามแสนกว่าบาทแล้วแบบได้มาเจ็ดหมื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยคือปกติของ Hermes มือสอง แต่จะเอาจริงๆนะคนคิดแบบเราเยอะเพราะฉะนั้นน่ะเวลาเจอ Hermes มือสองอ่ะถ้ากระสุนพร้อมอ่ะยิงไปเลยยังไงก็คุ้ม เพราะว่า มันคือกระเป๋าที่เอามาใช้งานจริงๆเว้ยคือก่อนหน้านี้เราก็ชอบซื้อ Dior ซื้อ Chanel ซื้ออะไรอย่างงี้ใช่ปะเอาจริงๆนะเวลาใช้อ่ะ concern มากกว่าใช้ Hermes อีกเพราะ Hermes เรามั่นใจในคุณภาพเขาว่าว่าแบบยังไงมันก็ไม่พังหรือ even เราใช้จนมันแบบเละเทะพังยังไงก็ตามอ่ะ Hermes สปาก็ซ่อมได้ถึงค่าซ่อมมันจะแบบแพงนะเว้ยหลายหมื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ยังใช้ได้อีกเป็นสิบสิบปี คือมันเป็นกระเป๋าที่ดีจริงๆถ้าถ้าได้มาในราคามือสองอะไรอย่างงี้นะเว้ย อยากจะเชียร์คือถ้าคนที่ชอบหรือว่าสนใจอยู่แล้วอะ ค่อยๆลองเฝ้าดูมันก็มีหลายๆร้านที่ขายราคาดีนะอย่าง อย่างถ้าเป็นแบบไซส์ของผู้หญิงใช่ปะ สีดีๆเลยอะถ้าเป็น Lindy สามสิบอะเท่าที่เห็นอะมันจะประมาณแสนต้นๆไม่น่าเกินแสนห้าถ้ายี่สิบหกอะน่าจะแสนไปปลายเพราะว่ามือหนึ่งมันก็สองแสนสามแสนถูกปะ ถ้าพอใจราคาพอใจสีซื้อเลยเพราะว่า Hermes อะถึงจะไปในช็อปก็ตามอะ บางทีสีที่เราต้องการอะมันก็ไม่มีบางทีก็เป็นสี seasonal เอยไม่ทำอีกแล้วหรือว่าอะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยถ้าเจอแล้วรู้สึกว่าราคามันพอสู้ได้ซื้อไปเลย แล้วก็ อย่างรุ่นพวก Picotin อย่างเงี้ยมือหนึ่งก็จะแต่ Picotin มือสองแพงเว้ย อันเนี้ยไม่ค่อยแนะนำแนะนำไปซื้อมือหนึ่งดีกว่าเพราะว่า มือสองอ่ะเคยเห็นก็ห้าหกเจ็ดหมื่นซึ่งมือหนึ่งก็แบบแปดเก้าหมื่น ใบใหญ่แสนหนึ่งอะไรเงี้ย ซึ่งสีอ่ะมันมาเรื่อยๆเออต้องเลือกซื้อบางรุ่นที่เป็นมือสองอย่างฮาวซานอย่างเงี้ยมือสองถูกมากตอนนี้มีใบหนึ่งที่โคเมเฮียวสีฟ้าขายแค่แสนเดียวมือหนึ่งอ่ะสองแสนหก เออถูกไปเยอะมากเราโคตรใหม่เว้ย แต่สีมันอาจจะแบบมันเป็นสีฟ้าที่เราใช้แล้วมันมันไม่ค่อยเข้าเสียดายเหมือนกันนะเพราะว่าราคามันดีแล้วก็ส่วนตัวชอบฮาวซานมากอะไรอย่างเงี้ย ข้อดีที่สุดของกระเป๋า Hermes อีกอย่างหนึ่งก็คือ เขาต้องการ scream quality ของหนังเพราะฉะนั้นอ่ะมันจะมีความโลโก้อ่ะ น้อยมากอีเวนต์ไม่มีเลยตัวที่มีก็กองสตองหรือว่าตัวเขาเรียกว่าอะไรนะเอเวอร์ลีนถูกปะที่เป็นตัว H อะไรอย่างเงี้ย แต่รุ่นอื่นน่ะแทบจะไม่มีเขาจะให้คน recognize ด้วย silhouette ด้วยรูปทรงด้วย aesthetic ด้วยหนังคุณภาพของหนังที่แบบตะโกนออกมา จะบอกว่าก่อนที่จะได้จับ Hermes นะ เออ รู้สึกว่า Lindy อ่ะทรงของเขาอะถูกกอบเยอะมากดูได้ไงอันนี้ของจริงของปลอมแต่พอมีของจริงอะของ Hermes อะมือ Hermes ของแท้ดูง่ายกว่า แบรนด์อื่นๆเยอะมากเว้ยเพราะว่า quality มันโกหกไม่ได้อะคือบางที silhouette หรือว่า know how การเย็บอะไรเงี้ยอาจจะโกหกได้แต่คุณภาพของหนังอะมันโกหกยากมากจริงๆคือมองแบบ ก็คือรู้แล้วเว้ยว่าอันไหนแท้อันไหนปลอมอะไรอย่างเงี้ยเออคือจริงๆข้อดีเขาเยอะ ประมาณนั้นก็อันเนี้ย ถ้าเจอไซส์ที่โอเค ถ้าเป็นผู้ชายยังไงก็แนะนำสามสิบสี่นะ เพราะว่า สามสิบ รู้สึกว่าก็จะมีความ feminine ไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเจอไซส์ สามสิบสี่ ที่ราคาโอเค เคยเห็นแบบบางทีใน IG อะไรอย่างเงี้ย เด้งขึ้นมาแสนหนึ่งสีสีเข้มกว่าเนี้ย ก็น่าซื้อนะ เป็น Clément ด้วยอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็ไม่ต้องอายที่จะใช้กระเป๋าที่เป็นแบบ handbag ของผู้หญิง คือเหตุผลที่อยากทำคลิปนี้นอกจากมีคนขอมาแล้วว่า อีกอย่างหนึ่งก็คือใจเราอะเราอยากใช้อันเนี้ยมานานแล้ว นานมากๆ แต่ว่าเราหาหา reference ไม่ได้เลยอะไม่ได้เลยจริง ๆ ที่แบบผู้ชายใช้ Hermes Lindy หรือว่ามาอธิบายอะไรให้ฟังอะไรเงี้ยจนสุดท้ายอะเรารู้สึกว่าเออเรา carry ได้อะก็ซื้อซื้อมาใช้เรา happy ก็อยากที่จะแชร์ happiness เนี่ยให้กับทุกคนแล้วก็แชร์ confidence ให้กับทุกคนว่าทำอะไรก็ทำเออเพราะว่าถ้าเรามั่นใจในตัวเองอะใช้ไปเถอะใช้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยอืมอีกข้อหนึ่งอ่ะขอแถมข้อดีของกระเป๋า Hermes คือการที่มัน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 ไม่โชว์โลโก้อะไรอ่ะมันดีเวลาเราแต่งตัวเว้ยถ้าเราใส่จิวเวลรี่เยอะอย่างผมอะตอนนี้ผมบ้าบ้าจิวเวลรี่ถูกปะการใส่การถือกระเป๋า Hermes อะมันจะไม่ทำให้เราเขินเว้ยเพราะว่ามันไม่ได้โชว์อะไรฮะก็ให้จิวเวลรี่มันโชว์ออกมาเองอะไรอย่างเงี้ยหรือเวลาเราใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนมสมมติมีโลโก้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ตีกับกระเป๋าอะเพราะกระเป๋ามันคือกระเป๋าหนังธรรมดา เออ ก็ประมาณนี้เนาะก็ไม่สั้นเท่าไหร่พูดเยอะมาก เพราะว่าแบบอยากจะแชร์จริงๆชอบมากๆ ก็เดี๋ยวคลิปหน้า จะเอา Garden Party กับ Police มาให้ดู จะบอกว่า Garden Party อ่ะคือ the best bag ever คือเป็นกระเป๋าที่เรารักที่สุด functional ที่สุด แล้วเมื่อก่อนเคยสาบที่สุดกระเป๋าบ้าอะไรหน้าตาน่าเกลียดมาก แต่ว่าพอใช้จริงๆอ่ะดีที่สุด เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนละกัน เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเจอกัน ไม่รู้กระเป๋าหรือว่า Van Cleef มาก่อนเนาะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตาม วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ